สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมฟุตบอลคาราบาวคัพครับที่เชลซีจะเปิดบ้านพบกับทางไบรตันนะครับ ก็จะลงสนามกันในค่ำคืนวันพุธนะครับ เวลา 01:45 นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับฟังทัศนะนะครับ รวมไปถึงความพร้อมของทั้งสองทีม line up ที่คาดว่าจะลงสนามครับ เชลซีจะจัดสำรองแค่ไหนในเกมวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา เรดเลมอนโซดา แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดครับบ๊วยเลมอนโซดากระป๋องสีเขียว ใครสนใจก็ไปลองกันได้นะครับ ไป test กันได้ที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid นะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki ก็ลองไปขับกันได้นะฮะ ที่เรียกว่าไป test drive กันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศเลย หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ ก็ไปดูสภาพความพร้อมของทางฝั่งเชลซีหน่อยนะครับ ตัวเจ็บก็ยังเป็นตัวเดิมๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเวสลีย์โฟฟาน่าที่พักยาว รวมไปถึงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูโรเมโอลาเวียนะเทรเวอร์ชาโลบาริสเจมคานิชุกูเมกาโบโดเบเดชิลโนนี่มาดูเอเก้แล้วก็มาคัสเบตติเนลี่ผู้นี้เจ็บหมดเลยนะครับ แล้วก็ข่าวร้ายก็คือมาโลกุสโตที่ไปโดนใบแดงในเกมนัดล่าสุดที่แพ้คาบ้านต่อวิลล่า0-1เนี่ยก็ติดโทษแบนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทางโปเชตติโน่เนี่ยน่าจะมีการ rotation ผู้เล่น อาจได้เห็นตัวสำรองอย่างโคพาเมอร์ลงมาเล่นเป็นตัวจริง รวมไปถึงเบนชิเวลครับที่เป็นสำรองในเกมกับวิลล่าก็น่าจะได้สตาร์ทนะครับ เพราะว่าบทสัมภาษณ์ของทางโปเชตติโน่ก็เหมือนว่าจะให้โอกาสเบนชิเวลในเกมนี้นะครับ ก็เชื่อว่าตำแหน่งที่น่าเซอร์ไพรส์ที่แฟนเชลซีน่าจะอยากตื่นมาดูเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้รักษาประตูครับทางยอเย่เปโตรวิชผมว่าอาจจะได้เล่นในเกมนี้แหละ ขวาเป็นอักเซลดีซาซี่ครับ ซ้ายเป็นเบนชิเวลครับ เซนเตอร์น่าจะเป็นเลวายโควิลเล่นกับเตียโกซิวา เพราะว่าทั้งโฟฟาน่าแล้วก็เบเรชิลเจ็บนะฮะ กลางก็น่าจะเป็นกาลาเกอร์กับไกเซโด แนวรุกครับสเตอร์ลิงนะฮะทางเอนโซแล้วก็โคพาเมอร์หน้าเป้าเป็นนิโคลาแจ็กสันซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมว่าสเตอร์ลิงอาจจะได้พักนะครับ แล้วก็โคพาเมอร์อาจจะได้เล่นตรงกลาง โดยที่โนนี่มาดูเอเก้ที่เหมือนจะหายเจ็บแล้วก็อาจจะได้สตาร์ตตัวจริง ตัวรุกด้านบนเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่นิโคลัสแจ็กสันน่าจะยังได้เล่นเหมือนเดิม อยู่ที่ว่าซ้ายจะเป็นมูดริกนะฮะกลางเป็นพาวเมอร์ไหมแล้วก็ขวาจะเป็นมาดูเอเก้ไหมที่เหลือผมว่าน่าจะชุดเดิมครับเหมือนจะไฟบังคับนะฮะเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยทางเลือกก็เหลือค่อนข้างน้อย แล้วก็อย่างที่บอกครับอาจจะได้เห็นเซอร์ไพรส์ในการที่ยอเยเปโตรวิชได้เฝ้าเสาทีนี้ก็ได้เปรียบเทียบกันแล้วว่าเปโตรวิชกับทางโรเบิร์ตซานเชสใครดีกว่ากันนะฮะส่วนทางฝั่งของไบรตันตัวเจ็บเหมือนเดิมครับฮูลิโอเอนซิโซยาคุบโมเดอร์แล้วก็เช็คฟิกปาสกาลกรอสกับเจมส์มิลเนอร์ซึ่งผมว่าปาสกาลกรอสน่าจะได้พักไปเลยครับ เพราะว่า ทางฝั่งของไบรตันเนี่ยเขามีตัวดาวรุ่งเจ้าหนูคาร์ลอสไอบาเลบ้าที่เล่นได้ครับเล่นตรงกลางจะเล่นกับทาง บิลลี่กิลมอร์นะครับก็ประตูเนี่ยน่าจะเป็นเจสันสตีลนะครับอาจจะได้เฝ้าเสาหรือรอดูว่าเบิร์ดฟานบรูเกนจะได้เฝ้าเสาหรือเปล่านะฮะขวาเป็นทาริกแลมตี้ซ้ายเอสตูปิยานเซนเตอร์ฟานเฮกเก้กับลุยส์ดังกลางเนี่ยเจ้าหนูบาเลบ้ากับกิลมอร์แนวรุกซอลิมัสอันซูฟาติคารุมิโตมะแล้วก็เจ้าเปโตรก็อาจจะพักทั้งอีแวนโฟกุสันพักแดนนี่เวลเบกนะฮะแล้วก็โอกาสของอันซูฟาติก็น่าจะได้เล่นนะฮะเพราะว่าเป็นในส่วนของฟุตบอลคาราบาวคัพนะฮะคู่นี้เอาตรงฮะการคาดการณ์เนี่ย นะฮะเชลซีน่าจะจัดผู้เล่นสำรองลงไปบ้างนะฮะส่วนทางฝั่งของไบรตันเนี่ยถึงแม้ให้เป็นสำรองเนี่ยก็เป็นสำรองที่ยังโหดนะฮะผมใช้คำนี้เลยครับเพราะว่าด้วยระบบของโรเบโตเดซบี้เนี่ยเขาแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่ 100% เหมือนชุดใหญ่แต่ผมเชื่อว่าไม่หนีกันมากเพราะว่าขายบอลระบบครับสำหรับโรเบโตเดซบี้นี่จะเป็นอีกเกมหนึ่งครับที่เชลซีอาจจะเล่นสเปะสปะมีโอกาสโดนน็อกคาบ้าน3เกมติดนะฮะหลังจากแพ้ฟอเรสต์แพ้วิลล่าแล้วมาเจอคู่แข่งไบรตันนี่จะเป็นการแสดงให้เห็นเลยครับว่าเชลซีเนี่ยที่น่าจะจัดผู้เล่นชุดใหญ่ มากกว่าทางไบรตันมาเจอไบรตันที่เล่นบอลระบบ นะที่พวกเขาเซตโดยโรเบโตเดซบี้เนี่ยอันนี้สำคัญมากๆมันจะเป็นการวัดเลยครับว่า บอลของโปเชติโน่พอเจอทีมเวิร์กหรือเป็นบอลที่เคี่ยวมากๆเนี่ยต่อให้ผู้เล่นมีชื่อเสียงมากกว่าอาจจะเป็นเอนโซซิลวาไกเซโดนะครับหรือแม้กระทั่งสเตอร์ลิงเนี่ยมาเจอบอลสำรองของไบรตันผมบอกเลยว่าไม่ง่ายเกมนี้เนี่ยผมอยากให้แฟนเชลซีดูแล้วก็ ทำใจไว้นิดนึงนะครับอาจจะเป็นเกมที่ดูแล้วหงุดหงิดนะฮะเพราะว่าเป็นชุดที่อาจจะไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วก็เชื่อว่า11ตัวจริงที่ผมจัดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจากการคาดการณ์ของเว็บไซต์ WhoScored เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายคนแล้วก็ผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนก็อาจจะได้รับโอกาสติดทีมในชุดนี้ด้วยนะฮะมีความเป็นไปได้ว่าชุดที่ผมคาดการณ์เนี่ยอาจจะมีสำรองที่มากกว่านี้นะครับอาจจะได้เห็นอามาโดโบรยาลงเล่นเป็นตัวจริงมากขึ้นนะฮะหรือเอียนแมสเทนที่อาจจะได้เล่นในตำแหน่ง ตัวบนหรือแม้กระทั่งเลสลี่โอโกชุกวูก็มีความเป็นไปได้นะครับผมว่าไอ้ 3-4 ตัวนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นผมว่าแฟนเชลซี ทำใจนิดนึงครับกับบอลระบบที่แข็งแกร่งของไบรตันแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกครับแล้วก็ต้องบอกแฟนเชลซีว่าพยายามดูผู้เล่นดาวรุ่งดูยอเย่เปโตรวิชดูโอโกชุกวูนะฮะดูทาง มูดริกว่าจะสามารถปรับตัวได้ไหมหรือแม้กระทั่งโอกาสของเอียนแมสเทนแล้วก็อาร์มาโดโบรยาผมว่าแฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปซีเรียสมากเพราะว่าบอลต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้พุ่งตรงฮะทำใจครับมีโอกาสโดนน็อกคาบ้านผมว่าโอกาสออกเสมอก็สูงแต่ถ้าเลือกผู้ชนะผมมองไปที่ไบรตันครับบอลระบบของเดซบี้ดูดีกว่าครับตัวอันตราย นะฮะไม่ว่าจะเป็นคารุมิโตมะนะครับหรือแม้กระทั่งตัวอย่างซอลลี่มาร์ชเจ้าเปโดรก็มีความเร็วนะฮะจริงๆโดยภาพรวมผมไม่ได้มองไบรตันแค่นักเตะคนใดคนหนึ่งครับผมมองที่ระบบวิธีการเล่นของโรเบโตเดแซบี้ที่เห็นได้ชัดในเกมที่พวกเขาบุกไปน็อกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหเกมนั้นนี่ผมยกย่องไบรตันมากๆส่วนเชลซีเนี่ยนะฮะหวังว่าพอเบนชิเวลได้เล่นริมเส้นทางซ้ายอาจจะได้ประสานงานกับมูดริกรอดูฮะว่าจะเป็นยังไงหลังจากก่อนหน้านี้โดน drop แล้วก็โดนเสียงแฟนบอลวิจารณ์กันเยอะมากๆที่ไม่ยอมใช้งานเบนชิเวลนะครับอ่ะก็เพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างครับคาราบาวครับอาจจะไม่ใช่เกมที่ ทั้ง2ทีมโฟกัสนะบางทีพอชอาจจะทิ้งด้วยซ้ำหรือว่าเราก็ไม่รู้ว่าพอชอยากจะเรียกความมั่นใจจากเกมนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมองว่าเกมนี้เราจะจัดตัวยังไงผลสกอร์จะออกเป็นแบบไหนครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ถ้าถามว่าตัวไหนที่ผมอยากให้กำลังใจมากที่สุดนะฮะก็น่าจะเป็น นิโคลัสแจ็กสันครับอยากให้ทำประตูได้ในเกมนี้นะฮะจะได้เพิ่มความมั่นใจแล้วก็อยากเห็นพวกเลสลี่โอโกชุกูอยากเห็นเอียนแมสเทนได้รับโอกาสบ้างนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลองทายสกอร์เข้ามานะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในสิงห์บลูคาเฟ่ครับวันนี้วันพุธนะ 2 ทุ่มเราเจอกันแน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ